แบบไม่สู้เลย
เรื่องความเซ็กซี่ไง
อ่า
อ่า เรื่องความเซ็กซี่เพราะว่าเขาอะคือ
เขา
ดาวยั่ว เขาคือดาวยั่ว
เรียกว่าเป็นไอคอนแล้วกัน
ไหนมันมีอยู่ในสคริปต์ตรงไหนเนี่ย
มันเป็นคำตอบจากเขาเลย
มัน มันเป็นดาวยั่วเราเราจะไปเราจะไปอะไรอ่ะเราไม่แข่งอยู่แล้ว
เจอดาวยั่วต้องรีบสกัด
เออ
อยากรู้ว่าท่าไหนหรือการทิ้งสายตาแบบไหนของเขาที่ทำให้เราชะงักได้เลย
อันนี้อันนี้คือเป็นเป็นเป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะ
เออ
ครับ
คือเขาเขาจะเป็นคนที่หมายถึงว่าจริงๆแล้วเขาจะเป็นคนที่แบบเราจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่ขยับร่างกายอะไรแบบเยอะอะเขาจะ
เยอะ
เออ
เดินแบบช้าๆเดินแบบน้อยๆแต่หมายถึงว่ามันแบบ
อืม
inner สายตาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มัน impact อ่า
คือเขาจะเป็นคนที่ที่ สื่อสารอารมณ์ได้ดีในในในอะไรต่างๆรอบตัวเขาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมเป็นคนแบบ body language แบบดูเซ็กซี่
ใช่ มันเลยเหมือนแบบบางทีเวลาที่เขาบอก inner ที่น่ารักที่สุดทำยังไง
อ้าว
เออพี่เราอยากเห็นมากกินโชว์ให้เรา
ยังไงนะ
ดีนะ
เห็นเป็นบุญตาหน่อย
ดี
อ้าว
แต่ให้มันรู้เรื่องด้วยได้ไหม
ขอฟังไม่งง
ฟักเป็นยอมต้นนะ อย่างเงี้ยเหรอ
เอออย่างนั้นเลยแต่พูดยาว
ฟักฟักเป็นยอมต้นที่มีปล่อยตลอด มันไม่ไม่มันแบบเหมือนมันไม่ใช่เลยอะอะไรต่อต่อสิ
ๆไหนเนี่ย
อ้าวขอฟังตรงนี้หน่อย
ฟักเป็นยอมยังไง
ชวนชวนคนไปเต้นเล่น challenge
จะไปจันตุนะ
ทำไมเหมือนพูดเป็นภาษาจีนยังไงไม่รู้
อย่าอย่าลืมไปเต้นฉันเลยนะ
จันชาจันนะ
อืม
ยองยอง
รักได้จุ๊บๆด้วย
จุ๊บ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 
บิวเก่ง โอ
โอเคโอเค
้